นี่คือสภาพ ก่อนซ่อมนะครับ สภาพตอนส่งมาซ่อม
เพื่อรอยเตอ แน่แน่แน่เธอขอโอน
นะครับ ตัวนี้หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
เอาไม่ให้มันเป็นพุ่มได้ไง
เคลือบ ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ รอยผ่า
ตั้งแต่เตาไงที่อ้อยเตาเธออายหนูก็เตา
ให้คุณถูกแล้วเหรอ
ลองมือ ยังทางยืนเพราะเลยค่ะไอปีที่แล้วเนี่ยโมบินไปการปีเดือนกรกฎาคมนะเนี่ยมีรายได้เป็นหลักแสน มกราถึงกรกฎา ทำจำยืนพลังกรอ ทำยืนคนจนพลัง
เคลือบหน้าเบาะให้ด้วยนะครับสำหรับเบาะที่ มันค่อนข้างมีปัญหา
จะเธอออนไลน์
ถ้ายังสวยอยู่ก็ไม่ได้เคลือบนะครับถ้าตัวเคเรก็จะเคลือบให้
คนโสด
คนโสดเขาให้ยื่นออนไลน์
โอเค
มี